ทางพี่แจ๊ดเดินทางเข้ามาแล้วครับพี่น้องชาวหมู่บ้านติด จะเห็นได้จากนะครับไม่ว่าจะการติดแอลกอฮอล์แจกฟรีมีที่นี่ที่เดียวครับที่อื่นเขาขายแต่ที่นี่แจกฟรี
เชียงรากใหญ่นะครับผมสสสุรพงษ์นพรวิไลหรือสสฮะที่พี่น้องชาวกฤษณาให้ความเมตตาความสงสารในสมัย
การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีนั้นท่านทำ
เป็นผู้นำของจังหวัดปทุมธานีสสเขตหนึ่งและท่านพลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่างนะครับผู้ที่มากด้วยประสบการณ์ในการทำงานมา หกสิบห้า ปีเต็มที่ท่านนะครับลำบากตรากตรำมาก็
นะครับอย่านิ่งนอนใจว่านะครับระยะที่ควบคุมได้นั้นนะครับเราอย่า ชะล่าใจว่าเรื่องนี้จะไม่ได้ เราต้องทำ
ดีครับ สัญญาณไม่ติด
ตัวเองครับนะและเดินมอบให้กับพ่อแม่พี่น้องด้วยตัวเองทั้งนั้นนะครับนะฉะนั้นถือได้ว่าพี่น้องทุกท่านเนี่ยนะ ด้วยความ
ในเขต สามโคกของเราพร้อมทั้งพี่เล็กรูปหล่อนะครับฝ่ายประชาสัมพันธ์แล้วก็คุณสอนรักมาลัยทองพร้อมทั้งพี่ๆน้องๆครอบครัวคนรักปทุมและสจฮะอาสสสฮะท่านเป็นส
วันนี้พี่น้องจะเห็นเลยว่าพลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่างว่าที่ผู้สมัครนายกอบจเดินทางมาลงพื้นที่ด้วยความรักความห่วงใยความปรารถนาดีต่อพี่น้องประชาชนชาวแดนทองที่เคารพรักทุกท่านที่เคารพรักทุกท่านทุกหลังคาเรือนครับพี่น้องครับ
ได้ครบยัง